อยู่เดีวอยู่ใใต้ดินต้องรใต้ดินหนูมลูกเียอรอกไใต้ดินควมมหัวนี่ยจะไปสูงเขาเอาหมอเอาบ็ดแบบเียหมอเด้นไม้ไย

nếu mà không có bản nhà <Nhạc> sẽ không thắng từ này không?

โอนมัดเขาได้ดอนได้เยได้เ่ส่เลยอ่ะยึดกันไปหนุ่ยไปมันก็เจอมันก็เจอคนคือการเชื่อางลงพอดีข้อหางลงพอดีไปใส่กับมิเต็กพด่นนลยหลายะันกบโเบิร์ดอกสีน่าที่ีลือหลยแถงเสร เบาจนเมื่อยแกบเ้เครื่องคู่มือนเหยียมาเหยมาละซาอันุบพวกเนี้ยอุ้ยแกมันกีไข่มันกับบริรไข่ที่น้ำถั่วมันนี่เ่นุบพวกรูปลอยเยอะเย้หนาขมมกแข็งแม็กเยอะ 抓哦，抓哦。 เนี่ยกินเนาะกินเจียวกับใบบัวไปนะแล้วกันเจ็บทองตายบัวผัวไว้ด้อช็อช็อ 都很 <noise> <noise> <noise>